เถียงกันจนว่าอย่างเข้าใจบ่บักนี่
ไปไปหาจุดนั้นสองนั้นชาติก็กิน
เฮ้ยยังมันใส่ได้ใส่ดีหลวงตาก็ได้
เถียงกันตรงปากตรงคำมึงเข้าใจว่าใครนี่
ได้ได้ได้
ไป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 ฤาษีสินะของพระได้
จะออก
วันนี้ฤาษีเป็นอย่างก็สิผู้นั้นสิมีคนมาหาอยู่แล้วไป
เอามาเบอร์แบบนี้แหละเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปมัน
เอาอีกรอบนึง
นางก็สั่น
ฤาษีเขานั่งนอกอยู่ในป่าอยู่กับสังกะรีหน่อยสามคนนี่แล้ว ฤาษีเขานอนอยู่ในป่า เออโอ้ยฤาษีเขานอนนอกอยู่ในป่าอยู่กับสังกะรีหน่อยอยู่สามคน อีกคนหนึ่งอยู่ภาคอีสานอีกคนหนึ่งอยู่ภาคกลางอีกคนหนึ่งอยู่ภาคเหนือเจ้า ฤาษีอยู่ในป่าไม่ได้กินข้าว
เอา พวกกินเอากินขี้นี่หลวงตา
บอกแพ้ ต้องจบแล้ว กูสิบอกว่ากูไม่ได้กินข้าวแต่ว่ากูให้สูไปหาผลไม้รากไม้ไม่กินนี่เห็นว่าหมู่บ้านนี่กูใส่ไม่ไปหาผลไม้รากไม้ไม่กูจับปั๊บได้ยังไม่กลัว
ได้หยังล่ะ
มะพร้าวมะพร้าวหลังแกงพร้อม
อ๋อ
อ๋อ
เออรีบบอกเลย อีกคนหนึ่งอยู่ภาคอีสานอีกคนหนึ่งอยู่ภาคอีสานอีกคนหนึ่งอยู่ภาคกลางอีกคนหนึ่งอยู่ภาคเหนือเจ้า
อ๋อบอกมาเป็นอีกคนนึงพ่อซาซา
คนนี้อีกคน
กาวถึงเรื่องสีเถาเท่านั้นอยู่ในป่าอยู่กับสังกะรีหน่อยอยู่สามคนหาก่อน คนหนึ่งอยู่ภาคอีสาน